คุณเชื่อไหมว่าขมิ้นที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆ มีงานวิจัยล่าสุดชี้ชัดว่าสามารถตัดวงจรมะเร็งจนมันตายไปได้เอง โดยไม่กระทบถึงเซลล์ดีในร่างกายของคุณเลย แม้แต่นิดเดียว สารสำคัญตัวหนึ่งนะครับในขมิ้นชันที่งานวิจัยชิ้นนี้ยอมรับนะนั่นก็คือสารที่ชื่อว่าเคอร์คูมิน ถ้าใครอยู่ในวงการอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์คนจะได้ยินชื่อนี้มาบ่อยนะครับ เพราะว่าเคอร์คูมินเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆในการช่วยบำรุงผิวของคุณนะครับ ซึ่งเป็นสารสำคัญอีกตัวหนึ่งครับที่ถูกงานวิจัยกว่า 4,000 ฉบับทั่วโลกนะครับยืนยันถึงประโยชน์ของมันโดยที่ล่าสุดนะครับงานวิจัยจาก MD Anderson และทีมนักวิจัยจากยุโรปค้นพบว่าเคอร์คูมินไม่ได้เป็นแค่สารต้านการอักเสบอีกต่อไปแล้ว แต่มันยังเป็นสารสำคัญในการตัดพลังงานที่เซลล์มะเร็งใช้ในการเลี้ยงตัวเองให้เจริญเติบโต หรือพูดง่ายๆคือมันต้องใช้พลังงานปริมาณมาก ซึ่งโดยปกติแล้วมันอาจจะชอบใช้น้ำตาลที่เรากินเข้ามาเนี่ยไปใช้ในการหมักในการสร้างพลังงานให้ตัวมันเอง แต่เคอร์คูมินนะครับมีกลไกสำคัญอย่างหนึ่งในการเข้าไปปิดสวิตช์การใช้พลังงานของเจ้าเซลล์มะเร็งเหล่านั้นได้อย่างตรงจุดทำให้เซลล์มะเร็งหิวจนตาย และไม่กระทบต่อเซลล์ในร่างกายของเรา นอกจากนี้ยังค้นพบอีกนะครับว่าเจ้าเคอร์คูมินเนี่ยสามารถตัดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเจ้าก้อนมะเร็งได้เป็นอย่างดีคล้ายๆกับเจ้าชาเขียวหรือสารที่ชื่อว่า EGCG งานวิจัยชี้ชัดนะครับว่าเจ้าเคอร์คูมินสามารถลดการโตของก้อนมะเร็งในหนูทดลองได้อย่างชัดเจนมากๆ และอาจมีผลเทียบเท่ากับการตัดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเจ้าก้อนมะเร็งแบบที่ไม่ต้องผ่าตัดเลย แต่ก็มีข้อจุดอ่อนอย่างหนึ่งครับคือการดูดซึมครับ เพราะเจ้าเคอร์คูมินเนี่ยการดูดซึมจะค่อนข้างแย่กว่าสารทั่วไป ซึ่งถ้าอยากจะให้ดีนะครับเราอาจจะต้องใช้สารสำคัญที่ชื่อว่าพริกไทยดำที่เขามักจะเรียกว่าพิเพอรีนนะครับหรือสารสำคัญอื่นๆที่ทำให้ในการเพิ่มการดูดซึมอาหารเสริมเข้าในลำไส้ของเรา ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือแรงบันดาลใจของหมอในการสร้างสูตรลับชะลอวัยให้กับแบรนด์ DRO
นูตาพรามไม่ใช่แค่อาหารเสริมทั่วไป แต่คือสูตรที่ออกแบบโดยแพทย์เพื่อฟื้นฟูร่างกายลึกถึงระดับเซลล์ มีกลไกต้านมะเร็งหลายทาง ทั้งกระตุ้นการทำลายเซลล์ผิดปกติ หรือเรียกว่า apoptosis ยับยั้งการอักเสบเรื้อรังที่เป็นจุดเริ่มต้นของมะเร็ง ปิดสวิตช์ยีนอันตรายต้นเหตุของมะเร็ง เช่น NFKB หรือ STAT3 ตัดวงจรการสร้างเส้นเลือดใหม่ที่เลี้ยงเซลล์มะเร็ง Anti Angiogenesis และช่วยเพิ่มพลังงานให้ไมโตคอนเดรีย ซ่อมแซม DNA และลดการเสื่อมของเซลล์ทำให้นูตาพรามเป็นหนึ่งในอาหารเสริมไม่กี่ตัวที่ทำงานครบถ้วนตามหลักเวชศาสตร์ชะลอวัย ถ้าคุณอยากเริ่มดูแลตัวเองแบบจริงจัง ป้องกันมะเร็งและโรคเรื้อรังตั้งแต่วันนี้ ทักข้อความหาเราเลยครับ DRO พร้อมให้คำแนะนำแบบใกล้ชิดพร้อมโปรพิเศษเฉพาะช่วงนี้